ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องของนโปเลียนใช่ไหมครับนโปเลียนไปสู้กับทหารประเทศต่างๆยุโรปแล้วก็เอาชนะมาได้ ซึ่งทุกคนอาจจะเคยเห็นเสื้อยูนิฟอร์มของทหารสมัยนั้นนะครับ แล้วก็จะเห็นหมวกหมวกหนึ่งที่ไม่ว่าไปกองทัพไหนก็จะเห็นหมวกนี้นะครับมันจะเป็น หมวกทรงกระบอกทรงสูงนะครับ ซึ่งหมวกนี้เนี่ยมันเรียกว่าชาโกะนะครับ ซึ่งหมวกชาโกะนะครับ มันมีที่มานะครับ คือสมัยศตวรรษที่ 17 นะครับ มันถูกใส่โดยชาวนานะครับ แล้วก็ คนเลี้ยงแกะในฮังการีนะครับ แล้วต่อมานะครับทหารม้าฮังการีเนี่ย ก็ได้เอาหมวกนี้มาใส่กันนะครับ เดิมเนี่ยมันเป็นภาษาฮังการีชื่อว่าซาโกะ ซึ่งแปลว่า ประมาณว่าสูงนะครับ เหมือนกับภูเขา ซึ่งต่อมาศตวรรษที่ 18 คนเนี่ยก็เริ่มนิยมใส่หมวกที่ว่าไทรคอนนะครับมันเป็นประมาณนี้ ซึ่งหมวกนี้เนี่ยนอกจากเวลาฝนตกมันจะทำให้หมวกหนักแล้วมันก็ยัง ป้องกันอะไรไม่ได้เลยนะครับ คนก็เริ่มหันมาใส่หมวกนี้กันกองทัพประเทศต่างๆเริ่มใส่หมวกนี้นะครับ โดยลักษณะหมวกชาโกะนะครับ จะมีสายรัดขานะครับ หรือบางประเทศก็จะไม่มีนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะมีทุกประเทศนะครับ แล้วก็จะมี ดอกจันนะครับบนหมวก ซึ่งเรียกว่าคอกดีนะครับ จะใช้สีตามประเทศนะครับ แล้วข้างบนนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าขนนกนะครับหรือพู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นทหารราบนะครับ จะเรียกว่าพอมพอมนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น ทหาร เร็วนะครับ ทหารพราน ทหารเกรนาเดียนะครับ ทหาร วอลันเทียก็จะเรียกว่าพลัมนะครับ พอมพอมเนี่ยมันจะเป็นพู่กลมๆ พลัมก็จะเป็นสูงๆครับ ส่วนตราหน้าหมวกนะครับ เรียกว่าชาโกะเพลตนะครับ จะมีไว้บอกว่าหมวกเนี้ยเป็นของประเทศอะไร รวมถึงคอคดี้บนหมวกนะครับ ซึ่ง หมวกนี้เนี่ยจะมีกระบังหน้านะครับ เอาไว้กันแดดนะ แล้วก็ข้างในหมวกเนี่ยมันจะทำมาจากเหล็กนะครับ โดยเอาผ้าสักหลาดคลุมเนี่ย แล้วหมวกนี้มันก็จะสูงนะ เพิ่มความสูงแล้วก็สามารถป้องกันหัวได้จาก การฟันของทหารม้านะครับ หรือกระสุนปืนบางชนิด แบบยิงมาเป้งเฮ้ยกันหัว มาพูดถึงชาโกะเพลตกันต่อดีกว่านะครับ ชาโกะเพลตเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับ หนึ่งคือชาโกะเพลตที่ใช้ตราสัญลักษณ์ประเทศนะครับ หรือ Coat of Arms นะครับ เป็นสัญลักษณ์ โดยเนี่ย สมมติประเทศไทยใช้ครุฑใช่ไหมครับ ก็จะเอารูปครุฑเนี่ยมาแปะไว้ตรงหน้าหมวกนะครับ ต่อมานะครับ ประเภทที่ใช้ monogram นะครับ monogram คืออะไรครับ monogram คือ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนตัวบุคคลนั้นนะครับ สมมุติผมเนี่ยชื่อน้ำอิงนะครับ ก็จะเอาตัว N มา แล้วก็ ตัว G มาครับลงท้ายเป็นน้ำอิงประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะใช้สัญลักษณ์ที่ไม่เกี่ยวกับชื่อก็ได้นะครับ แต่บ่งบอกให้รู้ว่าสัญลักษณ์นี้เป็นของบุคคลใดนะครับ ประเภทที่3นะครับ ประเภทที่ จะใช้ชื่อโง่ๆเลยนะครับ สมมติผมชื่อ พระเจ้าโจนาธานที่1นะครับ ก็จะใช้ตัว J นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลข1โรมันนะครับ หรือไม่ก็ตัว J นะครับ ตัว N นะครับ หรือไม่ก็ตัว JT นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะใช้ J เฉยๆนะครับ เป็นสัญลักษณ์ โดยลักษณะของชาโก plate นะครับ มันจะเป็นเหล็กนะครับแบนๆอาจจะมีสีทอง สีเงินนะครับ แปะ ไว้หน้าหมวกแสดง ว่าเป็นของประเทศไหนนะครับ ซึ่งชาโก plate เนี่ย มันจะ ใช้แตกต่างไปตามกรมนะครับ สมมุติกรมที่1อาจจะมีเลข1นะครับ เลข1แล้วก็ตาที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ กรมที่2ใช้เลข2แล้วก็จะมีหลายลักษณะนะครับ เช่นลักษณะ สี่เหลี่ยมครับ สี่เหลี่ยมแบบของฝรั่งเศส แล้วก็สี่เหลี่ยมคางหมูแบบของสเปนโบนาปาร์ตนะครับ แล้วก็มีวงกลมนะครับแบบเม็กซิโก ส่วนของรัสเซียนะครับ จะไม่มีชาโก plate นะ จะเป็นสัญลักษณ์ติดแทนถ้าเป็น grenadier นะครับ ใช้รูปนกอินทรีนะครับ ถ้าเป็นทหารราบใช้รูปลูกระเบิดนะครับ ส่วน ก็จะมีของอังกฤษที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ มีรูปแบบที่สามารถออกแบบได้เองตามใจชอบนะครับ คือเป็นได้ทุกรูปแบบเลยเพราะงั้นแหละ ชาโกะเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปในแต่ละหน่วยนะครับ อย่างทหารราบนะครับ หรือ infantry ก็จะเป็น แบบ ใช้ พอมๆนะครับ เขาเรียกง่ายว่าพู่นะครับพู่แบบกลมๆนะ แล้วก็จะใช้ หมวกเนี่ยก็จะเป็นหมวกสีดำล้วนนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าชอตนะครับ ชอตคือเชือกนะครับ หรือจะอ่านว่าคอร์ดนะครับ ผมอ่านว่าชอต เป็นเชือกที่เอาไว้บอกว่าอยู่หน่วยอะไรนะครับ Grenadier เนี่ยจะเป็นสีแดงนะ แล้วก็จะใช้พลัมสีแดง Volunteer หรือภาษาฝรั่งเศส voltigeur นะครับ ก็ใช้สีเหลืองนะครับ แต่ละประเทศแตกต่างไป ส่วนชาวเซอร์นะครับของฝรั่งเศสก็ใช้พลัมนะครับ เหมือน voltigeur แล้วก็ grenadier นะครับ แต่ว่าแบบ พลัมแตกต่างสีอาจจะเป็นเขียวแดงนะครับ แล้วก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ แตกต่างกัน บางประเทศก็ใช้ พอมๆที่มีพู่ด้านบนอีกรอบนะครับ สื่อถึง แต่ละประเทศนะครับ ประเทศนั้นๆนะ ต่อมานะครับ หลังสงครามนโปเลียนจบเนี่ย หมวกชาโกะมันก็ไร้ประโยชน์นะครับ คือมันไม่ได้แบบเดินแถวยิงเป็นคอลัมน์หรือเป็นลายเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่แบบ make ready present fire แบบกรมนี้เดินไปทางนี้กรมนี้เลี้ยวขวาตรงไปหน่อย คือมันไม่อย่างนั้นนะครับ คือมันแบบ มันจะเป็นแบบหลุมเพาะโดดขึ้นมายิงแอบตามป่าบ้างอะไรแบบนี้บ้างนะครับ ซึ่งจะไม่เคลื่อนตัวแบบสี่เหลี่ยม หรือไม่ก็แบบเคลื่อนตัวเป็นกลมเหมือนสมัยสงครามนโปเลียนนะครับ ซึ่งหมวกเนี้ย มันเวลามันโดนน้ำมันจะเปียกมันจะหนักนะครับ เขาก็เลยไม่ค่อยใช้กัน หรือไม่ก็ใช้ cover นะครับ cover คือผ้าพันหมวกครับ ทำให้ฝนไม่สามารถทำอะไรได้ แต่มันก็ไร้ประโยชน์ดีนะครับ คือมันทำให้ตัวสูงครับแบบสูงอ่ะเหมือนเสาไฟอ่ะ แล้วมันก็เหมือนเปรตด้วย หนักหัวอะไรก็ไม่รู้ เขาก็เลยเปลี่ยนนะครับ ใช้หมวกชื่อเคปิแทนนะครับ เคปิ แล้วก็มีหมวกเยอรมันอย่างพิคเคิลฮอปนะครับ แล้วก็เริ่มใช้หมวกเหล็กแบบปัจจุบันในที่สุดครับ ซึ่งปัจจุบันชาโกะก็ยังใช้อยู่นะครับในบางประเทศ ซึ่งไม่มีประเทศไหนนะครับที่ใช้เป็นหมวกของกองทัพหลัก คือแบบก็มีใช้แทบทุกประเทศแหละ แต่มันจะเป็นกองทัพสวนสนามครับหรือเสื้อเต็มยศแทนนะ โดยประเทศไทยก็เคยใช้หมวกชาโกะนะครับ เป็นชาโกะรูปทรงคล้ายๆของอังกฤษผสมเยอรมันนะครับ ซึ่งถูกใช้โดยทหารล้อมวังในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ สมัยปี 1860 70 กว่านะครับ ก็จบลงแล้วนะครับกับคลิปหมวกชาโกะผม เดี๋ยวผมจะทำหมวก bearskin ต่อนะครับ แล้วก็อาจจะมีหมวกเคปิแล้วก็หมวกไทรคอนไบคอนอื่นๆมากมายนะครับ ก็ติดตามเลยนะครับ ใครไม่ติดตามเนี่ยผมจะเอานโปเลียนนะครับ ขุดศพนโปเลียนมา แล้วให้มันไปโน้มน้าวทุกคนถึงบ้านนะครับ เจอกันนะครับ See you again next time. Goodbye. Thank you, teacher. Sit down.